ก็สวัสดีครับอาจารย์ ผู้มีใจรักในการเลี้ยงนกเขานะครับ คลิปนี้ครับผม มาแก้บนนะครับ ผมมาแก้บนนกเฉลยตัวที่ได้ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ มาได้ยินเสียงเล็กๆนะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้ๆนี้นะครับ ก็เลยจะเอาเจ้า ทับทิมนะครับทับทิมซึ่งเป็นนกฝึกนะครับ เป็นนกฝึกเป็นเฉลยของเจ้าเพชรนรสิงห์นะครับ ก็ได้เฉลยมาแล้ว2ตัวนะครับตัวที่ ได้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ขึ้นไปต่อที่อำเภอ ชาติการครับ เฉลย2แต้มนะครับ นี่ครับเจ้า ทับทิมนะเป็นนก หลิว นะครับหลิวเฟืองนะมาตอนแรกๆนี่มีกุกนะครับมีกุกเยอะเลยครับ อยู่ไปอยู่มาในกุกหายเลยครับทีนี้ กุกหายเลยไม่ได้ยินเสียงกุกเลยครับ นะครับสร้อยจะเป็นสร้อยรอบคอนี่จะเป็นสร้อยเหมือน สร้อย พวงมาลัยนะครับ นี่นะครับ เป็นลาย รอบมาข้างหลังนะครับ ทางแถวอีสานก็จะเรียก สร้อยอ้อมโพน ตัวนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับบางคน ก็ไม่เลี้ยงนะครับบางคนก็ไม่เลี้ยง แต่ผมว่ามันสำคัญที่นกครับที่ตัวนกว่ามัน จะขันดีขนาดไหนนะครับแล้วก็ มีหมานขนาดไหนครับ ตัวนี้นะครับดูเจ้าทับทิมดูสร้อยดังนะครับเป็นนกฝึกนะครับหางเลยหักนะครับดิ้นนะครับ ดูสร้อยปีกคุมหลังอย่าง นี้ครับ เดี๋ยวไป ลองเอาขึ้นดูนะครับเจ้าทับทิมนะครับว่าจะ หมานอีกสักตัวไหมนะครับสักแต้มไหมนะครับ มีแต้มที่3หรือเปล่านะครับผม ลองกันเลยครับ ครับมาดูตัวกันครับเฉลยเจ้าทับทิมนะครับ ตัวที่3นะครับ เฉลยตัวเจ้าทับทิมแต้มที่3ของเขานะครับ นกฝึกนะครับผมทับทิมนะครับ ทับทิมนี่เป็นเฉลยของเจ้าเพชรนรสิงห์ครับ ทับทิมนะครับ บ่อเดียวกันกับ ตัว ที่ผมให้อาจารย์สัก ไปนะครับ เจ้าทับทิมนะครับ ปรากฏว่าเป็นตัวเมียครับผม ดูตูดเบ้อเร่อเลยครับน่าจะเป็นคู่ของตัวที่ผมได้อาทิตย์ที่แล้วนะครับ โอ้เสียงกัดมากเลยนะครับ คูอย่างกับตัวผู้นะครับตัวนี้ครับ โอ้ยคูอย่างกับตัวผู้เลยนะครับ โอ้โหแข้ง ยังแห้งเลยนะครับแข้งยังแห้ง คามอย่างลึก ดูให้ดูใกล้ๆครับ ดูนั่นนี่คามนะครับ นี่นะครับคามนะครับ แล้วก็บัวออกเข้มๆนะครับ บัวเหลืองนะครับ คามอย่างลึกนะครับผม นี่ดูแข้ง แข้งแห้งๆ แข้งใหญ่นะครับแห้งนะครับ โอ้โห เสียงนี่กัดเลยครับเสียงเล็กๆกัดเลยนะครับตัวเมียครับ น่าจะตัวเมียครับ เนี่ยน่าเพาะจริงครับ นกเสียงแบบนี้อาจารย์ดำชอบเลยครับ ดูขามนะครับ ดูขามนกตัวนี้ เหลืองหมดเลยครับ แต่น่าจะเป็นตัวเมียนะ เพราะตะเกียบหางมากครับ ตะเกียบหาง หางแล้วก็รูตูดใหญ่ครับ ตัวนี้ คาดว่าจะเป็นตัวเมียนะครับ แม่น่าเพาะจริงครับ เดี๋ยวลองเก็บไปให้อาจารย์ดำ หรือไม่ก็อาจารย์เอกเพาะดูนะครับ นกป่าเสียงเล็กนะครับ เสียงกัดๆนะครับ นี่สุดยอดเลยเสียงอะ เดี๋ยวใส่ปลอกขาไว้ก่อนครับ ใส่ปลอกขาไว้ก่อน ปลอกขา เดี๋ยวนะครับ ปลอกขาหมายเลข 76 นะครับ 076 076 นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์เอกลองเพาะดูนะครับ